เจ้ามาขาวเกียร์หกอ่ะขึ้นได้สบายเลยพี่จริง ถอยหลังเกียร์เจ็ดอ่ะ <laughs> เอาก็จริง ก็เกียร์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกถอยหลังก็เป็นเกียร์เจ็ดแล้ว เออผมพูดถูกไหม <laughs> รถพี่ก็เกียร์ถอยหลังเกียร์เจ็ดเหมือนกัน แล้ว โอ้มาดูคันฟูโซ่นี้ขึ้นครับ โอ้สองสองห้าแน่นอนเลยนี่ โอ้พี่ว่าไหวไหม พี่โจง ไหวไหม โอ้ โอ้สบายเลยว่ะพี่ ห้าตักเองนะนี่ ไหวเปล่า
พอมันขยอมลื่นเลย
สบายสบายเลยว่ะด้วยโอ้ โอ้ โอ้ไม่ลื่นเนาะสบายเลย แต่ฝั่งนู้นลื่นครับฝั่งนู้นลื่น ถ่ายคลิปครับ <laughs> อู้
เรื่องแรกอะไร
เรื่องแรก ไม่ให้ทางมันหายลื่นก่อนค่อยลงไปลงไปตอนนี้มันลื่นเปลืองน้ำมัน เดี๋ยวก็ลงไปเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวก็ดราม่าเออขับรถไม่เปิดหูเปิดตาหนูก็ทางมันลื่นเนาะให้เปิดหูเปิดตาไง โอ้ ลงไปเดี๋ยวโดนมาม่าแน่นอนเลยยูทูบเบอร์ยิ่งจะเยอะอยู่ด้วย สตาร์ทไว้ก่อนครับปั่นเครื่องก็จะไปเชื่อมไฟวันนี้ก็ไม่ได้ไปครับวิ่งงานแต่ไม่รู้ว่าจะวิ่งทั้งวันไหม รอดูก่อนว่าจะเติมน้ำมันเท่าไหร่ดีนะเพราะว่า ถ้าไม่ได้วิ่งทั้งวันมันก็เปลืองน้ำมันนะเติมไปมันมันก็ติดลบครับ ไม่ได้ไปแล้ว เมื่อเช้าไปอัดจระบีแล้วก็เช็คลมแล้วก็เป่ากองเป่าหม้อน้ำ
อ๋อที่เองโทรไปหาพี่นะ
อืม ว่าจะตั้งศูนย์แต่มันนานเนาะไม่ทันแล้ว
โอ้เราขึ้นบัตรมาแล้ว
เชบอยปะยางอยู่สายสิบสองอ่ะ
อู้ไกลเถอะ
ร้านช่างโชคพินิจอะไรน่ะ
ร้านก็เป็นเอาอยู่
ทำไมอื่นจอดรถอย่างนั้นหนู ถอย ดีดูคันนี้บอกว่าไม่ต้องเหยียบคันเร่ง <laughs> ลุงมิมบอกว่าไม่ต้องเหยียบคันเร่งครับเดี๋ยวเรามาดูกันแล้ว ยังไงก็ต้องเหยียบครับประคองไว้
โอ้จานชูสบายเลยงานนี้
นั่นแหละ เร็วมากเลยอ่ะแป๊บเดียวเองอ่ะ
ใช่ไหม
อืมห้าตักเอง
โอ้เมื่อกี้ใหญ่กว่า
เนี่ยงานเหมาอ่ะแล้วแล้วถ้างานเที่ยวเหรอ <laughs> ไม่ได้เล่นโทรศัพท์หรอก โอ้ดูครับ โอ้ไม่ต้องเหยียบคันเร่งจริงนะครับ โอ้ แล้ว
เริ่มนวดแล้ว
ใจเย็นนะครับนี่พี่แซค เออรถนี้ยาวเนาะ
สามสามเมตร ได้สิ วัดกันมานะสามเมตรแต่
เสียงถอยดังถึงเนี่ย ทำไม่ต้อมเลย
เข้าของพี่ต้อมเลย
เออ โอ้สบายสบายเลยฝั่งนี้ เราเดือไอ้รถรถคอกเนี่ยแรงแน่นอนเลยเนี่ย <laughs> ยกล้ออ่ะ
คันนี้เออคันนี้ ลื่นลื่น
ไม่ลื่นหรอกพี่ เที่ยวแรงไม่ลื่นเลย ลื่นแต่ตรงนั้นแหละ
รีบเข้าไป
อืม สบายสบายเลย
แป๊บเดียวเต็ม
โอ้ห้าตักแล้วเนี่ย
ติด ติด
ลื่น โอ้ลื่นครับเนี่ยลงไปตอนเนี้ยเปลืองน้ำมันแน่นอน ลื่น
มันจะเริ่มลื่นก็
ให้ให้เขาวิ่งให้มันหายลื่นก่อน <laughs> อันนี้ทีมงานรถร่วมครับให้วิ่งก่อนเลย รถบริษัทไว้วิ่งทีหลังครับ รถแบบรถทีมงานอ่ะค่อยวิ่งทีหลัง ลงไปตอนนี้ก็ต่อคิวเหมือนเดิมครับยังไม่ลงหรอก ก็จะออกได้เนาะ ต้องเหยียบครับ
หมดน้ำมันไปประมาณสี่ลิตร
โอ้พี่สุดเกิน ยิ่งเครื่องใหญ่นะตายเลย
อันนี้เครื่องเท่าไหร่สองหนึ่งศูนย์
เครื่องเดียวกันกับพี่ตอมมั้ยนี่
ใช่เดียวกัน
เจ ไฟ ฝาครอบไทยนะนี่
ใช่ไหม
งานไทย จันโอ เทงานเหมาใช่ไหมพี่ โอ้ใส่งานเหมาตัวนี้ตายเลย อัดเต็มกล่อง
เทตรงไหน
เนี่ยตรงนี้แหละนี่
หน้าตรงที่เขาเท
ตรงข้างบ้านพี่ตาลอ่ะข้างบ้านพี่ต้อม อู้คันนี้อู้ดูอ่ะ เต็มกล่องเลยอ่ะ โอ้ ลื่นครับ
ไอ้ตรงนั้นติดโทรด้วยนะ วัว
อู้ อู้แรงมากเลย ฮะท่านโอทำอะไรอย่างนั้น เอาดินออกเหรอ
เขาดูจะภาคทางเขาดูทางด้วย
อืม ดูคันนี้ ว้ายเต็มกล่องอ่ะ สบายสบายเลย รอชมรถคอกนี้ครับรอบเร็ว มันเลยอะรอบเร็ว
ก่อนนี้ยกหน้าหนอ
อืม
อันนี้
โอ้
อู้
มันใส่ต่ำไม่ได้ไงติดคอก
ตูดระเบิดนะ ตูดระเบิดแล้ว
ถ้าไป โอ้ยลื่นลื่นลื่น
เรียบร้อย
<laughs> โอ้ยถ้าตัดคอกออกสวยเลยเนาะ รถห้างเลยเนี่ย
เออ เออ มันเปิดฝาข้างได้เลยเนาะ
อืมเปิดได้
ตัดออกก็ถึงแค่ตรงไอ้ข้างล่างอะฝาข้างข้างล่าง
ตัดให้มันเหลือราวสองอ่ะสองสองเส้น
เออ
โอ้ร้อยเมียมาแล้วครับ บ่าวร้อยเมีย ขวัญใจสาวๆครับ
คุณแผน
ปะยางสายสิบสองโอ้
เขาไปบ้านด้วยหรือเปล่า
ไปบ้านเลยบ้านอยู่สายหกเนาะไปปะยางสายสิบสอง
อืม
ผู้บ่าวร้อยเมีย ขวัญใจสาวๆมัธยม โอ้ยี่เต็มเร็วไทยอาจารย์ชู
โอ้ถ้าเองคิดว่าถ้าใส่เยอะกว่านั้นมันจะมันได้
ออกไม่ได้หรอเครื่องร้อยสี่สิบร้อยหกสิบเองนะนี่
เออ เออ
สี่สูบอะเนี่ย เอาละครับ
สี่สูบเทอร์โบอ่ะ
สี่สูบเทอร์โบ
อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ ลงน้ำว่ะนนเออ ลงน้ำก็อ่อนนะว่าจะหักตกน้ำ แป๊บเดียวแต่ทางมันจะหยุดเลย
โอ้ยเกือบหมดนะ เหยียบสุดเลยบ้างนี่
ไม่ถูกแล้ว
ไม่มันห้อยอ่ะมันแบบเออ โอ้แรงอยู่นะครับนี่ เออท้ายระเบิดเลยคันท้ายระเบิดวางยานั่นนี่
อาจารย์โหนก็ไม่ได้เอาแล้วนะ
<laughs> นั่นแหละ ไม่ เป็นอยากได้ช็อตเด็ดนะจันโอ ไอ้ <laughs> คันนี้เหยียบเต็มเต็ม
เรียบร้อย
ลื่นไหม
เรียบร้อย
ลื่นไหม ลื่นไหม
พร้อมไหมเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยไหมอือ
อุ้ยคนเลย
อือเอาอยู่อะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับไป